กุญแจอัจฉริยะ เพียงพกกุญแจไว้กับตัวในระยะ แปดสิบ เซนติเมตร จากมือจับประตู เพิ่มความสะดวกสบาย สามารถเปิดปิดประตูรถได้เพียงสัมผัส พร้อมระบบ immobilizer และสัญญาณกันขโมยป้องกันการโจรกรรม ห้องโดยสาร ออกแบบให้ความรู้สึกสูงโปร่ง สปอร์ต และทันสมัย เลือกใช้วัสดุสีเงินและ Piano Black ในการตกแต่ง จุดสัมผัสของผู้ขับขี่ มีการบุนุ่มและเดินตะเข็บได้บริเวณคอนโซลหน้า ที่วางแขนตรงกลาง และที่วางแขนข้างประตู พวงมาลัยปรับได้ สี่ ทิศทางแบบมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต D-Shape ให้ความสะดวกสบายในการเข้าออกมากขึ้น สามารถควบคุมการใช้งานเครื่องเสียง การรับหรือวางสายโทรศัพท์ ปรับเลือกข้อมูลที่แสดงผลบนหน้าปัดขนาด เจ็ด นิ้วได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ต้องละสายตาจากถนน และสามารถใช้งานระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะอัตโนมัติ หรือระบบ Intelligent Cruise Control จากปุ่มบนพวงมาลัยด้านขวามือผู้ขับ พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ อี พี เอส มีระบบ Active Return Control ที่สามารถควบคุมการดึงกลับได้อย่างราบรื่น ไม่สะดุด ทำให้การหักพวงมาลัยคืนเมื่อเลี้ยว และการขับบนถนนที่ไม่เรียบหรือเป็นคลื่น เป็นไปอย่างง่ายดาย พวงมาลัยมีน้ำหนักเบาเมื่อความเร็วต่ำ เพิ่มความคล่องตัวยิ่งขึ้นด้วยรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง ห้าจุดหนึ่ง เมตร สวิตช์ปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้า ปรับได้ สี่ ระดับ ตามรูปแบบการใช้งานที่เหมาะสม หน้าจอดิจิตอลอัจฉริยะ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว แสดงทุกข้อมูลการขับขี่ จัดวางในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน แสดงข้อมูลหลากหลาย เช่น การไหลเวียนพลังงาน การใช้งานระบบเครื่องเสียง อัตราสิ้นเปลือง ข้อมูลการขับขี่ ระบบควบคุมช่วงล่าง สามารถเข้าถึงทุกข้อมูลเพียงปลายนิ้วสัมผัสจากปุ่มบนพวงมาลัย ปุ่ม Start สีฟ้า แสดงถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อน จัดวางอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น เบาะนั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้า หุ้มหนังสีทูโทนในรุ่นท็อป พร้อมเดินตะเข็บได้ดีไซน์สปอร์ต ออกแบบให้รองรับกับแนวกระดูกสันหลังของผู้ขับขี่ Zero Gravity Seat และยังมีสปริงรองรับภายในโครงสร้างพนักพิงหลัง เพื่อรองรับแผ่นหลังผู้ขับขี่ให้สบายมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งผู้ขับขี่ปรับมือได้ถึง หก ทิศทาง เพื่อให้ผู้ขับขี่ปรับท่านั่งให้เหมาะสม ลดการเมื่อยล้าในการเดินทาง พนักวางแขนด้านหน้าพร้อมที่เก็บของบุนุ่ม พร้อมเดินตะเข็บได้ ให้ความสวยงามและความสบายในการขับขี่ ระบบข้อมูลและความบันเทิง Nissan Connect หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว พร้อมช่องเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ In สำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ที่สามารถใช้งานระบบนำทางผ่าน Google Map พร้อมลำโพง หก จุดรอบคัน ให้ความบันเทิงและสะดวกสบายในการเดินทาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิตอลสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส หัวเกียร์ Electronic Shift ออกแบบให้ดูสปอร์ตทันสมัย ขนาดกระทัดรัดตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงา และตัดขอบสีน้ำเงิน พร้อมปุ่มปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ในโหมด Normal Smart และ Eco ตามการใช้งานที่ต้องการ โดย Smart Mode จะเป็นรูปแบบที่สมดุลที่สุดระหว่างอัตราเร่งและการประหยัดน้ำมันในการขับขี่ และมีสวิตช์เปิดปิดการใช้งาน อี วี Mode เพื่อเลือกใช้พลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในการขับเคลื่อนสำหรับสถานการณ์ที่ต้องการความเงียบในการขับขี่ ไม่เกิดเสียงดังรบกวนผู้อื่น เช่นตอนดึกหรือเช้าตรู่ นอกจากนี้ยังมีโหมดเข้าเกียร์ว่าง ที่ผู้ขับขี่สามารถปลดเป็นตำแหน่ง N เมื่อจอดรถ เพิ่มความสะดวกสบาย เมื่อต้องจอดขวางหรือจอดซ้อนคัน ทำให้สามารถเข็นรถให้เคลื่อนที่ได้ หลังจากล็อกรถแล้ว One Pedal เทคโนโลยีคันเร่งอัจฉริยะที่ผู้ขับขี่สามารถเร่งหรือลดความเร็ว หรือเบรกรถยนต์ได้เพียงการใช้แค่คันเร่งเดียว ทำงานอัตโนมัติเมื่อเลือกการขับขี่ในโหมด Smart และ Eco ช่วยให้การขับขี่เป็นเรื่องสนุกควบคุมความเร็วรถเป็นไปอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องยกเท้าเพื่อเปลี่ยนไปกดแป้นเบรกบ่อยครั้ง ใช้งานได้ดีในสถานการณ์บริเวณที่มีรถติดบ่อยครั้ง ต้องผ่านถนนที่มีลูกระนาด หรือการใช้งานบนถนนที่คดโค้งได้สะดวกมากขึ้น สวิตช์เบรกมือไฟฟ้า จัดวางอยู่ในตำแหน่งที่กดใช้งานสะดวก ระบบ Auto Brake Hold ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างในสถานการณ์เช่น รถจอดติดไฟแดง และเบรกจะปลดอัตโนมัติเมื่อเหยียบคันเร่ง เทคโนโลยีกระจกมองหลังอัจฉริยะ Intelligent Rear View Mirror ที่สามารถเปลี่ยนมุมมองจากกระจกมองหลังปกติ เป็นภาพจากกล้องที่ติดตั้งบริเวณประตูหลัง ให้ความมั่นใจด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างและชัดเจน ช่วยปรับทัศนวิสัยการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น เมื่อมีสัมภาระด้านท้าย สามารถตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติ เช่น ตัดแสงสะท้อนไฟสูงจากรถด้านหลังเมื่อขับขี่ตอนกลางคืน เข็มขัดนิรภัยผู้ขับขี่แบบดึงกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติแบบสองทิศทาง ช่วยลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นให้แก่ผู้ขับขี่ เทคโนโลยีช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน Hill Start Assist ทำงานอัตโนมัติเมื่อรถอยู่บนทางลาดชัน ป้องกันการไหลขณะออกตัวเมื่อยกเท้าออกจากแป้นเบรก ระบบจะสั่งให้เบรกทำงานอย่างต่อเนื่อง สองถึงสาม วินาที เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเหยียบคันเร่งเพื่อออกตัวอย่างนุ่มนวล เทคโนโลยีช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ Driver Attention Alert ดี เอ เอ หากระบบตรวจพบความผิดปกติของพฤติกรรมการขับขี่ หรือขับขี่ติดต่อกันนาน ระบบจะขึ้นข้อความและสัญญาณเตือนบนหน้าจออัจฉริยะขนาด เจ็ด นิ้ว เพื่อแนะนำให้หยุดพัก